โอ้โห
เอกของเรา
ดอกแรก
เห็ดผึ้งเขาใหญ่
แหกหมานของงามของแสบ
โอ้ย
เอาเลยเด้อเป็นก่อมาแล้ว
เอาเลย ไปเลย
โอ้ย จ้ะ โอ้ยงามแฮง
โอ้ยสุดยอดเลยหมูนี่
โอ้ย อีโพนหน่อยเด้อจ้ะนี่
งามแห้งงามแห้ง
โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ อืม
โอ้ยของแสบของหวานครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพอฝนสาวเดือนอีสานมาหน้าพาลุยครับผมวันนี้พอกันยามเช้าๆมืดเนาะ
จ้ะ
มารอเบิ่งไต่เห็ดครับผม อยู่ช่องชะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผมวันนี้ มาผู้ใหญ่ขั้วนวัดพาลุยคือเก่าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าแยกย้ายกันเข้าป่าแล้วครับผม แนวรุ่นกับฝนสาวเดือนครับผมวันนี้สิมานเห็ดหยังเนาะไปลุยกันครับผม
ไปค่ะ
เข้าป่าแต่เช้ามืดเด้อครับผม
โอ้ยดอกนี่เด้อจ้ะ
ขาอยากมืนเด้อเสาเดือน
แม่นค่ะฝนตกใส่
ฝนตก อ๋อยังมีน้อยก็มีเด้อเสาเดือน
ขอมีดไงล่ะค่ะ ปลอดภัยดี
มีใหญ่แหละ
นี่บอกว่า
ง่ายดี
พี่พี่พี่ นี่ขา หลอบมีขาอวบ
ขาขางามเนาะ
ขาใหญ่ จ้ะ ขาขาขายาวแฮะ
คุณเห็นแต่ภูมิเดือด แต่ภูมิ
อยากอีนี้มาแต่
มันแจ้ง
นี่จ้ะ ให้ มดตัวนี้ มดยังไงไอ้มดขั้นเหรอ
หมดขั้น
อู้มดขั้น อุ้ยกัดแล้ว หมดยังแสบตีนี่เห็ด อุ้ยขา
ขายาว
<laughs> นี่สวย อ้าว
โอ้ยย่างไก่เห็ด
นี่จ้ะโอ้
โอ้ยจะเหยียบถิ่นมัน
แจ๋วเลย
เนี่ยมืนมืน
ย่างไก่อันเนี้ยบ่ค่อยเห็นเนาะมันเหลื่อม
อืมสีแดงเนาะ
นั่นเอง
โอ้ฝนตกแห้งนะโอ้ยโอ้ย
จับยากแม่เด้อ
มืน แม่นจ้ะ
ใส่ถุงมือก็จับยากคือเก่าเด้อครับผม
ลงมือเปียกอืม
เปียก
โอ้ยย่างกับเขากับพิษทางนะ
อืม
เป็นแถวเลย แม่บ่เห็น
อืม โอ้ย
นี่มันยังเหยียบมาแล้วบ่
นี่ เหยียบเลยแหละ
พี่
มีดใหญ่นะเอามีดหน่อยดีกว่า
อู้ดอกงามจนว่านี่เสียเดือน
ตัดใหญ่
มาเดี๋ยวยัง
เอาเท่านี้ก่อน
อู้ยังเต็มอยู่ตัวน่ะ เอาเก็บเอา
อาหัวหลุดเหมือนอุ้ยตายเลย
เอา
ถุงมือน่ะถุงมือคือเก่าเลยยาย
ลองเบิ่งถุงมือ
น่ะ
อืมกับถุงมือแบบนั้นบ่มือ
จักอันเนี่ย
เอานี่เด้อ
คนละขางเนาะ นี่
อุ้ยดอกงาม
ขาอวบ
ขาอวบ มีดอกเสียพอดอกเลย อืม
อืม
งามแห้ง
เอาคุณน่ะ
อุ้ยเป็นแถวเลย
คนละขาง
ย่างกายมาบ่เห็นเห็ด
เหยียบไปแล้ว
ผู้บ่มีบ่แบดเห็นเห็ด
คนบ่มีหมอแบบพอเฮ็ดเลย
แก่คุณตาแก่
นั่นแหละว่าสิเอามีดใหญ่มีดใหญ่คือจังขา เฮ็ด บ่เห็นปาดขาเฮ็ดบ่เห็นเฮ็ดมีดหน่อยก็ได้ค่ะ
นั่งลง
เออเขาทาอยู่ยายถุงมือ
นั่งลงกันไอ้บอตาบอดผู้ใหญ่
ผู้เฒ่ากล้าเฮ็ด
ตาบอดนี่ผู้ใหญ่อีกนะ
เนี่ย โอ้ย ป้าดอกนี่
โอ้ดอกงาม
อืม ช่วงนี้ก็ยังเห็นแต่เห็ดแดงอยู่เนาะจ้ะ
อุ้ยดอกเนาะสุดยอดเลยเอาไปเรื่อยเก็บ
โอ
อู้้
ย
หายไปเฮ็ดผึ่งขาลายเนาะโอ้
อืม
แดงขาลายเลย
เบิ่งเนี่ย
ใหญ่คัก
ป้าดอ่อนซ้อนหลาย อุ
อุ้้
ย
ยปานว่าเฮ็ดแดงขาลายเลย ดอกใหญ่แฮง
ดูขาสวย
อู้ปานแดงขาลายเลย
ขา
เอา
แม่นบ่
พอแล้วพอใหญ่พอแล้ว
ไปบ่ได้นั่งนั่ง อืมบ้านโพเนาะ
แดงเลยพี่น้อง เอาซะเดือนอุ้ย
จะมีดหน่อยจะมีดใหญ่ทำนี้ละคอย อุ้ยเบิ่งเนี่ยอ่อนหลาย หน่อยก็มีใหญ่ก็มี กำลังขึ้นก็มี
กำลังขึ้นกันนะขึ้นเพิ่มซะเดือน
นี่โปเพิ่น โอ้โหขาเอาอีหยังนี่ เอา
เฮ็ดเดี๋ยว
โอ้
ดอกหนึ่งมีแล้วเนาะ
มีดอกหน่อยก็มีอยู่ข้างใต้
ดอกนี้ดอกงาม
จอดงามนี่
ปานแดงขาลายเลยเนาะ ผมไปในใช่ไหม ยังบ่ค่อยเห็นดีปานใดเนาะปานแจ้งเนาะ
แม่นจ้ะ อู้ขา อือ
แจงแน่ละจังน้อย
<laughs> พอเห็นหงเห็นขาเห็นหทาง ปวดออกไง
ดอกหน่อยกำลังมีเรื่องดูนี่
อืม
ไปใหม่เป็นใหม่นี่
ขายาวเด้อดอกเนาะ
ขายาว จุ่มๆหน่อยเนาะ
อืมขา แน่น นี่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 
กำลังขึ้นก็หลาย
นี่นี่
นี่กำลังขึ้น
นี่หน่อยแต่แสบเด้อหน่อยเนาะ
แม่รสชาติหวานครับผม
แสบกรุบกรุบ ถึกน้ำพอแล้ว พูนขาไป
ชนิดนี้รสชาติหวานเลยครับผมหวานแสบ
พอดีคำเลย
กรอบ
สองดอกคำดอก นี่ค่ะ อืม สีสันสดใส สวยงาม
งามครับ
งามสาวไทย งามแห้งเลย อยู่ข้าง ดอกนี้ อุ้ยดอกนี้ปุ่นดอกนี้เดี๋ยวไปเอาดอกนั้นเอาดอกนี้ นี่ไง
อุ้ยขามันถึงนกยุงเลยเนาะ
ยังไง อืมไงเพิ่นผุเลย
ดอกหน่อยเลย
โอ้ย
อู้ ขาอยู่ท่าถึงไปเท่งกิน
ปลา โอ้ไปไปกัน ไปเถอะ พี่พี่พี่
แถวเลย
แม่นจ้ะ อืม ขึ้นมาพี่ไอ้ ไปไป ไปไปไป
อ่ะเก็บเลยเนี่ย
ดอกนี้จ้ะ ดูแล
อุ้ยปัดมีเปิงตรงนู้นเนาะ
งามเนี่ยไป
ดอกนี้เนาะ
แดงแดงขาลายหน่อยเนาะ
ปานเองขาลายดิ
ปาดค่ะเนี่ย
มาดูแห้ง
อุ้ย
อุ้ยปานแดงขาลายดิ ปาดพี่น้องพอแล้วครับผม
โอ้โห
เอกของเรา
ดอกแรก
เห็ดผึ้งเขาใหญ่
แหกหมาน
ปาดสุดยอดเลยดอกเนาะ
ของแสบเด้อจ้านี่
ดอกใหญ่ๆเลยหาหาทุกเรื่องตรงนี้มงแท้ละ ปาดงามโผดงามโคเนาะ
กอเขียว
เรื่องบึงขาด้วยครับผม
กอเขียวกอเขียว
อุ้ยสุดยอด
นี่ นี่ดอกนี้ยังปวกกิน อุ้ยค่ะ นี่ดอกนี้ นี่ นี่มาแล้วเด้อจ้ะ โอ้ยมันกำลังออกหมดจุดอะ ฮะ
ยังยังยัง ฮะ
อุ้ยดอกนี้
อู้อู้อู้เต็มกำมือแล้ว เนี่ย เอาหลีเลยบ่ยาย เออเอาจริงมือนี่ ของแท้ หมูนี่บักหลายเลย
อุ้ย จ้ะ อุ้ยงามแฮง
อุ้ยสุดยอดเลยหมูนี่
อุ้ย อีโพ่นหน่อยเด้อจ้ะนี่
งามแห้งงามแห้ง
เออ
งามเลยเอาเก็บงามเอา
เก็บจ้ะ
ขาแหงนเลยครับผม
จ้ะเป็นอยู่นี่นี่เนาะ
แหงน
บ่ต้องบ่ต้องตัด
ตัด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 ยังไงเอาไว้
บ่แม่นว่าบ่ต้องตัดในนี่นะจ้ะ
โอ้ ขาปีปีอุ้ยเป็นแดงๆเลยบาดนี้
ว้าว
อ๋อถูกมาดิ
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
เอาเลยเลย
อุ้ย มากงามมากเลยจ้า
เป็นแถวเลยครับผม
บอกเลยจ้า
หมูใหญ่หมูใหญ่บาดนี้
อือ ยังสวยอ่ะ
โอ้ยเป็นแถวมาเลย แต่ต้องเห็นเลยนี่
แม่นจ้ะ ขาแบบยาวอ่ะ
ขายาวขางาม ดิตรงนี้เขาเรียก นานแต่ก็ดู
อืม ของสีจะ
แถวครับผม
สองสามหมเนาะ
นี่จะเรื่องนี้น้องนี่ นี่
โอ้ขา
เรื่องที่พ่อมูใหญ่แล้วเนาะ
เอาเลยเด้อ ปาดงามแห้งจ้ะ
ปานของนกยุงเลย
ปาด
หมูนี่บักหลายเลย
อุ้ย โอ้ยงามแฮง
น้าก็มาหนียังว่า
อุ้ย
โอ้ย
จอดเลยหมูนี่
อีโพนหน่อยด้วยจ้ะนี่
งามแห้งงามแห้ง
เออ
งามเลยเอาเก็บงามเอา
เก็บจ้ะ
ขาแหน่นเลยครับผม
จ้ะเป็นอยู่นี่นี่เนาะ
แหน่น
บ่ต้องบ่ต้องตัด
ตัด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 จะไหนเว้ย
บ่แม่นค่ะบ่ต้องตัดในนี่นะจ้ะ
โอ้ ขาปีปีอุ้ยเป็นแดงๆเลยบาดนี่
ว้าว
โอ้ถูกมาดิ
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อ
เอาเลยเลย
อุ้ย มากงามมากเลยจ้า
เป็นแถวเลยครับผม
บอกเลยจ้า
หมูใหญ่หมูใหญ่มาเลย
อือ ยังสวยอ่ะ
โอ้ติดแถวมาเลย แต่ต้องเห็นมาเลยนี่
แม่นจ้ะ ขาแบบยาวอ่ะ
ขายาวขางาม นี่ดอกหนึ่งเขาเรียก นานใต้กล้องดู
อืม ของสี่จะ
แถวครับผม
สองสามหมเนาะ
นี่เรื่องนี้ดอกนี้ นี่
โอ้ขา
เริ่มที่พอมูใหญ่แล้วเนาะ
อืม
เฮ็ดแดงเฮ็ดพอแล้วนี่ ได้เฮ็ด
ว้าว
ผึ่งแดงหน่อย
โอ้ อืม
โอ้ขามันยาวเลย
นี่อยู่
ที่ใต้ดิน
อยู่ข้างในเลยจ้ะอยู่ในหู
มูสูออกไปสาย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 มันออกสายสายเคยไปนั่นบอกไปมึงเห็นเห็นเขานั่น
อืมนี่
อ่า ลืมตาแล้ว
ถ้าเดี๋ยวหอดทางบ่ถ้าเดี๋ยวหอดทางขามไปโอคุยุ่งบ่ โอ้อยู่ทางล่างอยู่ที่สัตว์
ยังล่ะสุเดือนนี้ อุ้ย อุ้ยพึ่งเขา
อุ้ยพึ่งเขาอีหลีพ่อใหญ่
พึ่งเขา
เอาแต่พึ่งทหารเพราะกัน้บอกกันอยู่
โอ
ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งตรงนี้มูล่ะหาเบิ้ง
โอ้
หาเบิ่งที่ดอกหน่อย
อืม
เอาเห็ดผึ้งทองคำครับผม
นี่ผึ้งทองคำจริงๆด้วย
อืม
อืมจะเป็นคาเตียหน่อยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่มาพี่ดอก
ปาดคือทองคำแห้งเนาะเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ อืม
งามครับเลยเหลืองทอง แบบพี่ของเดือน อุ้ยเหลืองทองครับผม
<laughs> อวยคนละถือบ่ถือทาง
เหลืองทอง
ไป
เห็ดผึ้งเขาขึ้นไหม
อืมดอกงามลงจ้ะ อุ้ยดอกเห็ดผึ้งเขา
ปาดผึ้งเขาครับผม
นี่อยู่กินถือกินมุนเหมือนเลยไอ้
ไปกินแล้ว พี่มาพี่เสะเดือนกำลังขึ้นไหมเลย นี่ ยาวไหม ยาวยาวยาว
อืม
ยาว ใหม่เลยครับ
โอ้ยมึงสิล่ะเกาะเกลือ
มาผีที่โอ้ย
มันไต่ต้องอะไรทั้งหมด
ไก่ต้องกำลังขึ้น จะบอกเคลียร์หาด้วยครับผมโอ้ ขึ้นอยู่แล้วนึง อุ้ยดอกงามแห้ง
อืม อืม จะเดินได้มาดอกบางอย่าง
งามแห้ง แดงจึงคืนพี่น้อง
โอ้ยขา
โอ้ยปั่นเพียงนุ่งๆเลย
โอ้ย
ดอกยาวขายาวปั่นขานกยูง
ฟังนี่ดอกไงเนาะ ดอกไงดอกงามจ้ะ
ขาใหญ่ขายาว อีกสองดอก
ปาดเบิ่งขา
ขายาวแห้ง
ไม่ทำให้เอาอีกแล้ว
อีกสองดอกเอาเลื่อนเข้าไปเด้อ
โอ้ย รู้งามแฮง
โอ้ยกระดอกครับผม
โอ้ย
ของแสบของหวานมาแล้ว สุดยอดความงาม
ปาด สวย
สวยมากเลย
ของแสบครับผมมือแมงวีต้อมอือ
โอ้ย อยู่เป็นครูเลยเนาะ
สุดยอดเลย เป็นคูเลย
ชูเลย
หมดกับพ่อปะนั่น
เป็นหมดทุกแมงวีเลย
เอาเลยเด้อค่ะ
แมงวีมาขนาดได้นี่หอม
อืม
เป็นเขาใหญ่ครับผม
นี่เดดอกหนึ่ง นั่น
หน่อยบ่
นี่ นี่
เออนั่นดอกหน่อยเพิ่น
จูม อืม
โอ้ยงามครับเป็นเขาใหญ่
แกงแซ่บ
แดง
อุ้ยหมดหมดหมด อุ้ยกัดแล้วกัดแล้ว
เอาเลย โอ้ยปุ่นไปโพดเนี่ย เรียงแถวกันมาเลย
ต้องผีไปเลยนะ
มาเลย
นี่ฉันอยู่ไต่นี่ นี่ โอ้ย
มันจะดอกกี่เบาเลย โอ้เต็มกำมือ
โอ้ย <laughs> ฮะ พอแม่ยังกันละหวาดละแวงไปหมด
มือยังบวมมันเศร้า
โอ้ย
ยุงกัดซื่อๆ
ปาดโอ้ยเกือบเหยียบเห็ด
หมูโอ้เกือบเหยียบ
มันว่าแต่ต้นหน่อย อืม
โอ้ปั่นขานกยุงเลย มีแต่ขายาวๆอุ้ยนี่หน่อยก็หลายน่ะ
แม่นจ้ะ เอาไว้เอาไว้
เต็มเลย
เก็บเลย อุ้ย โอ้ออมต้นใหม่ตัด ค่ะนี่มาผีมาเบิ่งตา นี่จ้า
สุดยอดแล้ว
เห็ดเบิ่งเห็ดขาว
มีแต่เห็ดแสบๆครับผมมือนี้
เห็ดขาวกับโพดโพเห็ดขาว
คัดสรรคุณภาพ อุ้ยปุดดินครับผม
บดดิน
อืมไฟไหนเลย
เอาเป็นกองหน่อยโอ้
โอ
ย้
ย
มันจะขึ้นอีกขึ้นอีกกองขึ้นอีก
สุดยอดเลย
เออ โอ้ยบ่มี
ได้หลายๆนี่พัดแสบขนาด
บ่มีขาดอกอะมันควรมีมีอยู่
บ่มีขา บ่มีดินก็ว่าไป
บอกบ่ถึก อืม
อุ้ยดอกงามครับ
พึ่ง
ภูเขา
พึ่งเขาหน่อย สีน้ำตาล แสบเนี่ยนะ
โอ้ เห็ดภูเขา
มามา
โอ้ยปุ่นแถวเลย
อันนี้ดอกยังนี่ ยังสิมันเป็นล่า
ภูเขาถึงตาม
ปุ่นเนี่ยปุ่นเนี่ยอู้หู
โอ้เป็นแถวเลยเป็นแถวเลย
ปุ่นเนี่ยปุ่นเนี่ย
ปุ่นคนบ่
อืม
เอา โอ้ยกำลังงามกำลังแสบเลย
ออกเป็นหมูใหญ่เลยได้นี่
โอ้เห็ดภูเขาบาดนี้ ของแสบของหวานนะครับผม อุ้ยเป็นแถวเลย
เออพูด
ปุ่นปุ่นอีกปุ่นอีกปุ่นปุ่นปุ่น
ได้ปะ อู้ นี่เขา
เอาเอาไปเดี๋ยวบ่
โอ้ยเป็นฟอแล้วเป็นล่าแล้ว
บ่
อุ้ยออกเวิงใหญ่คักเลย
โอ้ยถึงฝนใหญ่ที่นี่เนาะบุสะเทือนอุ้ยได้บ่ดอกนั่น
เนี่ย บ่ได้ นี่ก็บ่ได้เป็น้ล่า
โอ ยเป็นลาหมดเลยนี่ นี่
อุ้ย
โอ้ออมไปเลยครับผม
ล่าอีกแล้ว
โอ้บ่ได้พ่อดอก
โอ้ แม่นแล้วเบิ่งทีละเดี๋ยว
เพิ่นสิเป็นเนื้ออ่อนอยู่แล้วดิ
โอ้ โอ้
เนี่ยบ่เห็นมั่งต้นไม้
ยังบ่เห็นเน็ต
เทคโนโลยีเพชร
โอ้แต่คนเฒ่าสั่นละ
โอ้ยนั่นนี่
เอ้ย เอามีหัวกันปักใหม่ไว้นำบ่ ฮะ ว่าปักใหม่ไม้ไว้นำก็มีเด้อ โอ้ดอกงามบาด
ออกมาหมูใหญ่เติบเลยค่ะคุณกับเป็นเป็นเป็นหยังก็ว่ายนะ
นาเล
แหลนี่ตัวงาม นี่ แหลงามเลยตอนนี้ โอ้นี่ สวยจ้ะนี่
คือเป็นโมดิเฮ็ดนี่
แม่นค่ะ เกิดเป็นหมูเนาะนี่เนาะ ปิดแล้วก็
มีแต่ดอกงามเนาะ
อืม
ขาใหญ่ๆเลย
จุ่มจุ่ม
ผีข้างผี
ขาขาใหญ่กับไปก็ได้ ค่ะ
อ๋อ ตกใจเหมือนมือกล่องเลย คือมีลมใส่กล่อง
หัวสิ
โอ้
โอ้มันของเครือด้วยจ้ะขออภัย
บ่ลมบ่แม่นเสาเดือนครับผม ฉายาเก่ากลับมาแล้ว
นั่นมันขาด นี่อันนี้เป็นจีดขา
ดอกงามครับ ขายาวเป็นขับเลยยุ่งเลย คือเห็ดอหย่างละเสาเดือน
เออโน่
ดอกเหลืองๆนี่ไหม
นั่น
เห็ดคือเห็ดทองคำเอง
เออนี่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 เป็นจีเลยจ้ะนี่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 เอาเฮ็ดไรเฮ็ดอื้อบอกอื้ออื้อ
นี่เต็มเลยไหม โอ้ แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ
นี่เด็ดอกใหญ่เพิ่นนี่
แม่นบ่เก็บมาดูดู
เดี๋ยว เออบอกอื้ออีหลี
แม่นบ่
ยานบอกอื้อ นี่เด็เป็นจีจีอยู่
อุ้ยนี่เต็มเลย นี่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 น้อยๆนี่
เห็นบ่ บอกอื้ออีหลีบ่
เดี๋ยวไปก่อน
บอกอื้อบอกฟักบอกแก่
แม่นบ่ล่ะ โอ้โห ป๊าดโถมันเกิดงามแห้งไหม
เป็นจีจี
เห็นนี่ยังนี่พี่น้อง เออเออบ่เคยเห็นหน่อยจังซี่เลย
อ้าวก็บ่ทันใหญ่
แม่นบ่
จางว่านี่เด้ตัวแม่เพิ่นนี่นี่
แม่นบ่
นี่แม่เพิ่น นี่บักอื้อค่ะ
น่าจะเนาะน่าจะแม่นเนาะ
นี่เต็มเลยจ้ะ
เอาจังซั่นเก็บไปก่อน
เอาบ่
อู้งามแห้งครับ
อืม
เก็บไปก่อน
นี่บักอื้อละกีบนี่เป็นกีบอยู่
แมนแมนอื้อดีแหละ มันเป็นแถวเลยพี่พี่เพื่อน โอ้คนดอกไง
คือเป็นปิ่งเป็นปิ่งอยู่เนาะดอกหน่อยเนาะโอ้
อืม พูดดอกหนึ่งดอกไงเพิ่นก็ งามแห้งเนาะ
โอ้โอ้เกาะแขนไว้ทำไม อือ นี่
เห็นบ่
บักอื้อจ้ะบักอื้อ
พูดเทิงๆกับแมนสะเดือนพูด เต็มเลยเนี่ย
โอ้
เอาเอา
นี่
ในบางกล่องแสดงกล่องงานใหม่บ้างดีกว่าเสะเดือนนะ
อู้
พี่ตั้งแต่กับแมนสะเดือนเต็มเลยไหม พี่ เต็มเลยนี่ เฮ็ดอีหยังวะเออพ่อใหญ่เบิ่งเบิ่งเฮ็ดหยัง
ฮะ เฮ็ดอีหยังบ่ฮู้
เฮ็ดผึ้งเขาครับผม
ของงามของแสบ
โอ้ย
เอาเลยเด้อเป็นกอมาแล้ว
เอาเลย เอาเลยแค่นั้นออกแล้ว
จ้ะ
โซ่พวกมากก็ได้
ฮะ
สงสัยมาประมาณสี่คนคนขับรถ
โอ้โห อย่างงามเลยจ้ะ
สามคน
อืม
โอ้ยของแสบของหวานครับผม
ได้บายแล้ว
เรียบร้อยแล้วออกแล้ว
จุ่มหนึ่ง
อืม ความหวานสุดยอดมือนี้มีแต่เฮ็ดแสบๆ
อืม แกงแซ่บแกงแซ่บ
ผึ่งเขาครับผม
เขาเลี้ยว
เครื่องขึ้น
นั่นขาขาจ่อยเฮ็ดงามกับมุนเนาะโอ้ย เนาะ นี่
เชื่อนิดหน่อยเต็มไปกบไว้เลยเนี่ย
โอ้ยเก็บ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 
ยังรถที่ขึ้นยากๆที่มีเดียว ว่าน้อย
โอ้ขา โอ้โห หายขา
แล้ว สี่ดอก นี่ดอกนี้ขาวงามเลย โอ้โหขา
งามแฮงจ้ะนี่ โอ้ยใจมันนออยากให้เบิ่งงามๆกับผมโอ้
จะยังดอกสองเดือน
เบิ่งในกระตาก็ได้จ้ะ
อุ้ยสุดยอดขัดสรรเห็ดแสบมือนี้
นี่มันสวยงาม
เกือบเต็มตาแล้วเรื่องน้อย
แม่
ไป
โอ้ยยุงกัดยาคนยุง
เขา ลงหน่อยออกแล้วครับผม ตกใจเบิด เฮ้ย โอ้
โอ้
โอ้เพิ่นเห็นอยู่
เพิ่นกินจน
งามจนว่าเราเห็ด
โอ้สวยงาม จ้องบ่อย
สอง
โอ้มันจะดอกเดียวอู้ขา อู้ขา
รสชาติหวานนะครับผมเห็ดชนิดนี้
แดงชี
เกือบเต็มตาแล้ว อ๋อได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม
ยอดได้ยอดมา
ออกจากป่าแล้วฟ้าครึ้มฝนกำลังมา ยอดได้ยอดมันเลยครับ
โอ้ตัวนี้ของสาวเดือนบ่
เห็ดขึ้นใหม่เนาะ แดงชีรอบที่สี่เด้อครับผม
แม่นค่ะ
พิกัดช่องชะงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผมหมาน
มี
เต็มตาพอรอมือนี่
มีแดงสี่แล้วเนาะเด่นๆคือแดงสี่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ผึ่งเขา
พึ่งเขาเขาใหญ่เขาน้อย
ผึ่งเขาเขาใหญ่แล้วก็อิหยังเพิ่นเขาน้อยเขาน้อย
เขาใหญ่เขาน้อย แม่น มาครบเซตเลยรอบนี้
นี่เขาน้อยก็สวยผึ่งหัวหยองเขาหัวหยองก็มี
งามครับ ยอดถือว่ามาสุดยอดเนาะแต่ว่าก็ออกเป็นจุดคือกัน
ค่ะ ค่ะออกเป็นจุด
บ่ทันได้ออกเต็มป่าเด้อครับผมออกเป็นจุดเป็นจุด มองใดขึ้นก่อนมองใดขึ้นหลัง เดี๋ยวค่อยลุ้นเฮามืออื่นเนาะไปทางใดเนาะ
จ้ะ
เข้าป่าใดมืออื่น ลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หอม